สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกอกจ้อง channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับ เอ็ม วี พี ครับผมมาอยู่กับ MVP เนาะ MVP แปดแปด ครับผมมาอยู่กับเกมอีหยังนี่ โชคชะตา แห่งตะวันและจันทราวสานสื่อมันคือเหงา คักเทพี่น้องเอามาอยู่กับค่าย PG เกม ใหม่ๆล่าสุดนี่ละวังนี่ละเอามาทุนพันหาสี่สิบเนาะครับเนาะเบ็ดยี่สิบไปครับผม ไปแบบซาซาใจลุ่มๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพอใจฮ้อนก็เปิดเทอร์โบครับผมนั่นเห็นบ่เออตามสเต็ปเลยครับผม ชอบแบบ รถแห้งๆครับผมซาซาบ่มักครับผมเออสามสิบเบาๆไปครับผม ไปต่อครับ เอ้ยเว้าไป อืมบ่มาบ่มาบ่มาอีกตี โอ้ย อืม ขออนุญาตขอประทานอภัยด้วยครับผม มีทั้งเหลือทั้งสะอึกเลยครับผม <laughs> เนาะเอ้ย ก็ คนเฮามันก็มีกันทุกคนล่ะครับผม <laughs> เนาะ อย่าว่ากันครับผมเอาสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมเราก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามจักหน่อยสองหน่อยนะครับเนาะเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับเนาะเอ้ยเป็นกำลังใจให้กันจักหน่อยนะครับเนาะ เอ้ยผมมีความหวังเอาบังนี่ละเอ้ยยี่สิบบาทเขาโบนัสเอาสวยงามครับผม มา หมุนฟรีสิบเที่ยวครับผม เดี๋ยวสิฮู้ครับผมเดี๋ยวได้ฮู้กันครับผมมา จังหวะนี้มาอีกบ่อีกตัวเดียวมามาเมียมาเมีย เอ้ยบ่มาครับผมมาสองตัวคอล่อครับผม โอ้ คิวมาบ่คิวคิวบ่ได้ติโอ้ยพลาดครับผมบอกได้เลยบอกได้คำเดียวเลยว่าพลาดครับผม มาแบบโหดๆดุๆหน่อยเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับผมเอ้ยพันสองครับผมโอ้โหดอกนี้ ขอได้ตั้งใจอีหลีครับผมรางวัลก้อนโตโอ้โหซุปเปอร์เมกะไปเลยครับผมพันสองสี่สิบเนาะเอ้ยมาเมียเคียก็ได้คิ้วก็ดี มาเมียเอ้ยเบาไปเบาไปครับผม อืม ได้ไปร้อยเก้าสิบสองบอกว่าเบาไปว่าสั้น เอ้ยสวยงามครับผมสวยงามเจ็ดร้อยยี่สิบจังหวะนี้มาเมียโอ้โหบ่มาว่ะโอ้รางวัลก้อนโตไปครับผมได้โทษใดได้โทษใดครับผมอือหือตัวเรียกก็เรียนรัวๆเลยครับผมเนาะเออเจ็ดร้อยยี่สิบครับผมรางวัลมีกะครับผมเอาไปเบาๆก่อนเนาะเอ้ยบ่ได้บ่ได้เว้าเสยจีได้บ่จีได้สามตัวโอ้ยร้อยเก้าสิบสองปาดโถเนาะบ่เป็นหยังครับผมมารางวัลรวมกันเลยครับผมได้โทษใดจัดไปครับผม สองพันสี่ร้อยสี่ บาทเนาะครับเนาะเอ้ย สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับผมโอ้เมื่อกี้มันคือสี่บาทวะเออสวยงามครับผมคิวเอาเลี้ยงครับผมมาออโต้กันเงาๆไปเลยสามสิบเที่ยวเนาะครับเนาะมาจะไปแบบแบบจังไดดีล่ะแบบอืมโอ้สร้างมันเถอะครับผมไปแบบใดดึกบ่ออกแล้วเนาะโอ้ยมาความคิดในสมองมันไหลครับผมมันก็เลยเป็นกึกกึกกักกักจังซี่มันต้องถอนครับผมเนาะเออไปเอ้ยเอ้ยสิเข้าให้อีกจักเที่ยวบ่นี่สิเข้าให้บ่เอาเอาเอาเหลือเก้าเที่ยวมันสิเข้าให้อีกจักเที่ยวบ่นี่สิมาบ่นี่มาบ่ล่ะเอ้ยมาบ่ล่ะเอ้ยแปดสิบสี่เบาไปครับผมอืมบ่มาจักสามตัวมาเฮ็ดหยังสองตัวเนาะเออไปครับเอาเบาไปอีกแล้วเบาอีกแล้วเอาลอยงีเบาอีกแล้วเบาอีกแล้วครับผมไปครับอืมสิบหกครับผมสิบหกโอ้โหยโอ้ยสร้างมาเงียบจ่อยแท้เนาะบาดเทียนี่มันสิเข้าอีกจักเที่ยวบ่นี่อีกจักเที่ยวบ่นี่โอ้ยโอ้ยคือเว้ารัวแท้วะโอ้ยเอ้ยปั่นไปปั่นมามันก็สิหายคืนเบิดคอลออีกแล้วล่ะนี่มาออโต้สามสิบเที่ยวน่าสิเป็นครั้งสุดท้ายมาสิมาบ่มาบ่มาก็บ่ต้องมาเออเนาะเออบ่ได้งอเด้ล่ะอืมสองตัวอีกแล้วโอ้ยคิวมาดอกนี้อือหือสี่สิบแปดเบาๆไปจังหวะนี้เออหกสิบอือหือโอ้ยโอ้ยเว้ารัวๆเลยพี่น้องบาดเทียนี่โอ้ยเสาตีเรียกก็บ่เสาเนาะ เอ้ยคันเสาก็ได้กำไรไปแล้ว อือหือ บ่เป็นหยังครับผมนี่ละ เนาะ ได้แล้วบ่รู้จักพอครับผมคำว่าพอสะกดบ่เป็นมันก็สิเป็นแนวนี้ล่ะครับผมเนาะ เอ้ยมาสวยอยู่เด้ล่ะ มาสวยอยู่เด้ล่ะ โอ้ยเด็กคุณหลายๆจักหน่อยนี่อือหือ แตกแสนผู้เหลียว เนาะเอ้ยเที่ยวเดียว เรียบร้อย เบิดคอโลครับผม ปาด ได้กลับมาสามพันคืนคือเก่าครับผม โอ้ย เอาสั่นก็สิเสาสละวะก็อย่าลืมครับผม เอ็ม วี พี เนาะครับ MVP88 ครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องของจ้องซาแนวนำเด้อครับเด้อมือนี้ก็เสาๆที่แปลว่าพอ